เดี๋ยวมึงค่อยถามกูนึกไม่ออก ค่ะเออเอาแล้วแต่แต่ขนาดฮียังแหลกเป็นเม็ดทรายนับภาษาอะไรกับใจฉัน
รู้สึกยังไงกับมาที่นี่บ้าง
เตต้าเหรอสวัสดี สนุกมาก อะไรไม่มี ไม่ไม่โยลานิสค่ะ ในที่สุดเราก็ได้ มากเลย โสด โสดแบบแอบรักเขาข้างเดียวอ่ะ
เราไปเที่ยวกัน
บ้างกับการมาที่นี่
ก็ตัวเหนียว รู้สึกคือตัวเหนียว
เกมรู้สึกยังไงบ้าง จะเก็บไว้ให้ได้เยอะที่สุดเลย
ได้เก่งอะย้อนไป
อยู่ในที่นี้ได้หรอ
เดี๋ยวเลยค่ะพันเก้า
ขับรถเมาเหล้าเป่าแอลกอฮอล์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ด้วยยินดีที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอเพื่อรอกลับมาพบเจอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำ ขอให้จดจำตลอดไป
ต่อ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  ดังดังหน่อย
อันนี้เราก็จบม หกกันแล้วนะครับ ก็ครูก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ